30 นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณผู้ชมต้องหยุดกิจกรรมต่างๆ และฟัง เย้โอ้
เย้
แหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ True Insider Weekend ค่ะ กับแองจี้แล้วก็พี่พุทธนะคะ
ครับ ใช่ครับ ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ คุณผู้ชมก็จะคงช่วงนี้คงจะคุ้นเคยกันแล้วล่ะ กับบรรยากาศที่คลึกครื้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเรามีแฟนๆของนักล่าฝันเนี่ยมาเยี่ยมเราทุกๆสัปดาห์เลย
ใช่ค่ะ และวีคนี้นะคะเป็นวีคที่
นะครับ
11 แล้วค่ะ ที่มีนักล่าฝันออกจากบ้านค่ะ
ใช่ เมื่อวานนี้นะฮะสดๆร้อนๆนะครับ กับน้องแพรว V1 นะครับ ซึ่งเป็นผู้เข้าแข่งขันหญิงคนสุดท้าย
ใช่
ตอนนี้นะฮะบ้าน AF ของเราเนี่ยแปลงสภาพเป็นโรงเรียนชายล้วนไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีผู้หญิงเลย
<laughs> ก็เหลืออีก4คนนะฮะก็ต้องว่ากันต่อไปแต่ว่าวันนี้นะครับน้องแพรว
ค่ะ
V1 นะครับจะมานั่งพูดคุยแบบเปิดใจกับเราที่นี่แบบสุดพิเศษเช่นเคยนะครับในรายการ True Insider Weekend ครับ แฟนๆเนี่ยกรี๊ดหนักแน่นมากๆเลยนะครับแล้วก็เหนียวแน่นจริงๆคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยผมลองถามแฟนๆนะว่าคิดว่าคนที่เหลือในบ้านใครจะชนะเขายังตอบว่าแพรวอยู่เลยนี่วันนี้ก็มาเชียร์กันถึงนี่นะครับแล้วก็ขอต้อนรับเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะน้องแพรว
มากเลย ค่ะ
V1 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวเราจะมาขอถามนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเมื่อวานนี้ การประกวดเนี่ยโจทย์ที่ได้รับคืออะไรนะ
โจทย์เพลงคาราบาวค่ะ
ใช่ใช่อ๋อเป็นคาราบาว
ว้าวเพลงอะไรคะ
เราได้ร้องเพลงอะไร
หนูได้เพลงทะเลใจกับเพลงรักทรหดค่ะ
โอ้ได้ร้องเพลงสองเพลงเหรอคะ
ความรักความเข้าใจ
ใช่ค่ะ
เป็นเมดเล่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ แยกเป็นเพลงเพลงเลยค่ะใช่
แยกเป็นเพลงเลย
คนละช่วงกัน
รู้จักเพลงสองเพลงนี้ไหมคะเพลง
รู้จักแต่ทะเลใจค่ะ
อ๋อ
รักทรหดนี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ
แล้วถ้าหดเก่าแล้วไงเป็นคาราบาวยุคแรกๆนะครับยากไหมเราพบว่ามันยากปะ
ค่ะ
ยากมากเลยค่ะ
ตรงไหนที่ยาก
ยากตรงที่ว่าคือเพลงคาราบาวนี่คือเอกลักษณ์จะชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วจะทำยังไงให้มันกลายเป็นของหนูเองอันเนี้ยยากค่ะ
แล้วได้พูดคุยกับคนที่เขาจะมาเรียบเรียงดนตรีให้เราไหมแล้วว่า
ไม่ได้พูดคุยอะไรก่อนเลยค่ะ
อ๋อคือเขาคิดให้เราเลย
ใช่ค่ะเขาก็คิดแล้วก็เหมือนกับบอกเลยว่าของหนูเป็นป๊อปร็อกก็ทำเป็นป๊อปร็อกทั้งสองเพลงเลยค่ะ
แต่น้องแพรเป็นชอบแนวไหนอะคะ
ก็ป๊อปร็อกแหละค่ะ
จริงๆแล้ว
ป๊อปร็อก
ใช
เขาก็รู้แล้วเนอะ
่
มีศิลปินในดวงใจไหมป๊อปร็อกใครชอบใครบ้าง
ชอบคือหนูชอบฟัง R&B ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อเวลาฟังเนี่ยชอบ R&B
ใช่ค่ะแต่
ชอบใครบ้างคะ
ชอบพี่ลีเดียค่ะ
โอ้ลีเดียร้องเก่งนะ
แล้วก็ถ้าเป็นเมืองนอกก็จะเป็นบิยองเซ่ค่ะ
บิยองเซ่นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าไอดอลของคนที่เขามีไอดอลเป็นลีเดียกับบิยอนเซ่เนี่ยเวลาร้องเพลงคาราบาวแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามี
ใช่
VTR ให้ดูกันครับเชิญครับ นี่
คืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สิวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจพ้าฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบก ขอ โชค ลงกลาง ทะเลใจ ลำบากยากเย็นไม่เป็นไร ทำ overtime คนบ้านจัดสรร ทำ overtime คนบ้านจัดสรร เพราะว่ารักจริงรักและเข้าใจ อกใจก็จะเอา ว่าจะได้แต่งงานเลี้ยงแทบยานเนื้อแทบโยน เธอจึงเห็นใจรักบริสุทธิ์ให้ตรวจก่อนแล้วค่อยเบียด
ของเพลง จี้ว่าไงจี้คิดยังไง
ที่มันร้องยากนะแต่ดีนะเนี่ยโอเค
ร้องยากนะ แต่เสียงเขาดีออกนะแล้วนี่แฟนๆเมื่อคืนคิดว่าเป็นไงฮะโชว์โอเคป่ะ เหรอแล้วเราโหวตให้เขากันเปล่าเนี่ย
ให้มาวิก11แล้วตังค์หมดแล้วไงไม่มีงบโหลดแล้ว
ไม่คนนี้เขาโหวตกันแต่แพรว
ใช่
กลุ่มนี้เขาโหวตแพรวคน
นี่ปวดกัน
แล้ว
เดียว
ไม่ได้หลับได้นอนเลยนะคะเนี่ย
จริงว่า
จริง
หมดไปคนละเท่าไหร่ครับ
โอ้
ยังไม่รู้เลยค่ะ
คงหลายตังค์
ยังไม่ได้สรุป
โอ้โห
หลายล้านเลยค่ะ
นี่แต่ทำได้ดีมากเลยนะเมื่อีคืนนะพูด
ด พอได้ดูแล้ว
ค่ะ
รู้สึกพอใจไหมคะ
คือหนูยังถ้าดูอันนี้หนูก็ยังพอใจอยู่ค่ะแต่ถ้าไปดูทั้งหมดก็อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูก่อน แต่คือตอนอยู่บนเวทีโอเคมากเลยค่ะพี่
แต่ท่านี้แบบ
สนุก
ใครสอนนะคะ
ก็มีครูออยค่ะครูจากฮาเลมเช็คค่ะสอนใช่เป็น
ครับ
choreograph ให้
คือร้องไปแล้วเราก็รู้สึกอินกับมันสนุกกับมันใช่ไหมเพลงของคาราบาว
ค่ะใช่ค่ะ สนุกค่ะ
อ๋อโอเคแล้วถ้าเกิด week ต่อไปถ้าสมมุติว่าเราได้อยู่ในบ้านนะฮะอาทิตย์นี้ยังไม่ได้ออกเนี่ย
ค่ะ
week ต่อไปโจทย์เป็นอะไร
จะเป็นเพลงเลือกเองค่ะเพลงช้ากับเพลงเร็ว
โอ้ยเกือบอีกนิด
นี่แหละ เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะอยากรออาทิตย์นี้ใช่ไหมแล้วตั้งใจว่าจะเลือกเพลงอะไรมาร้องถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้อยู่ต่อ
เนาะอีกนิดนึงนะพี่ ค่ะ เราเลือกเพลงไม่เสียใจที่ได้รักเธอกับเพลง อาโบดาเบค่ะ
อบูดาเบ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 
เพราะว่าฉันอาโบดาเบ
อ๋อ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 
อ๋อเพลงของใครคะ
พี่ทาทาค่ะ
อ๋อ
อ่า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  เอ๊ะทันด้วยเหรอ
จริงๆหนูก็ไม่รู้จักหรอกค่ะแต่ตอนที่เลือกเพลงอ่ะ
อืม
ครูวอยค่ะบอกว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับหนู
อืม อื
และคือหนูบอกแนวเพลงไปว่าหนูอยากได้เพลงประมาณนี้
ม อืม
ก็คือเลือกกันก็ไม่มีเพลงไหนที่ถูกใจสักทีก็แล้วครูก็เสนอเพลงนี้มาหนูก็แบบฟังครั้งแรกแล้วแบบเฮ้ยใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาเลยค่ะ
พอเจอเพลงนี้ ชอบใช่ไหม
ใช่
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะครับบนเวทีเราจะอยากจะแก้ไขอะไรตรงไหนบ้างป่ะ
อยากจะแก้ไขบางวีคที่แบบหนูกังวลนะคะ
ค่ะ
คือหนูเพิ่งมารู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องกังวลอะไรมากเลยแค่ทำอย่างที่อยากทำบนเวทีแค่นั้น
แต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเราซัดเต็ม
ก็พอ ใช่ค่ะ
ไม่มีความกังวลเลย
ไม่เลยค่ะคือ
อ๋อ
บนเวทีล้วนๆเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดถามว่าทุกๆวีคไหนคิดว่าทำได้ดีที่สุด
วีคไหนทำได้ดีที่สุด วีค battle ค่ะ เพลง เดี๋ยวนะคะหนูนึกชื่อเพลงก่อน
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจจะลืมไง
หนู จำ เรือเล็กค่ะใช่
นี่
นี่เขาแฟนคลับจริงๆค่ะ
แฟนตัวจริงนะฮะ
ค่ะเพลงเรือเล็ก
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้สมัคร AF ป่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะหนูเคยสมัครตอน AF10 ค่ะ
อ๋อปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
10ก็2ปี
12
2ปีที่
แล้วดิ
ปีที่แล้วใช่ค่ะ
แล้ว
แล้วที่บ้านสนับสนุนไหมคะคุณพ่อ
สนับสนุนค่ะ
ได้เรียนร้องเพลงอะไรมาก่อนเปล่าหรือว่า
เคยเรียนตอนเด็กๆอะค่ะตอนม.1 ม.2 ไงแต่เรียนแบบแป๊บเดียวแล้วก็เลิกเรียนไปเพราะว่าอยู่โรงเรียนประจำก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกมาเรียนเท่าไหร่
ครับ แต่พี่พูดว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าได้เข้ามา AF ในปีนี้มันก็เป็นจังหวะที่เหมาะนะเพราะว่าน้องเนี่ยเพิ่งจะจบม.6
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้โควต้าไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
ถ้าเกิดเรียนมัธยมอยู่มัน drop ไม่ได้ไงจี้ถูกป่ะ
อ๋อเหรอไม่รู้สิ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามาประกวด
ของเมืองนอกนี่ drop ไม่ได้เลยนะต้องเรียนเลยใช่
AF ใช่ไหมเมืองไทยก็คิดว่าไม่ได้นะ
เออ
คือถ้าเกิดมาได้ AF แล้วเนี่ยก็อาจจะหาเวลาแบบเหมือนแบ่งเวลาเรียนมาหาประสบการณ์สักปีหนึ่งแล้วค่อยไปเรียนต่ออะไรแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ drop ที่มชไว้แล้วค่ะ
แล้วก็ได้ไปเรียน
ชอบร้องเพลงชอบร้องเพลงตั้งแต่ตอนไหนอะคะ
ก็ ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะหนูก็จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แต่รู้สึกตัวอีกทีก็ชอบร้องเพลงแล้วค่ะ
อืม
ใช่
อ่ะก็อีกคนนึงนะเป็นอีกคนนึงที่เราเห็นว่าอนาคตเขาก็สดใสนะทั้งการศึกษาแล้วก็ทั้งเส้นทางในวงการบันเทิงมันก็เหมือนกับชัดเจนแล้วอยู่ที่น้องว่าจะเลือกเดินอันไหนก่อน
ค่ะ
แต่มันสามารถไปด้วยกันได้นะพี่เชื่ออ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับตอนประกาศผลกันดีกว่านะครับว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเชิญ
ได้ค่ะ
VTR ครับ
สำหรับนักล่าฝันที่ยังคงยืนอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งคน จะได้ไปสู่รอบชิงชนะเลิศ และอีกหนึ่งคนก็คือคนที่ได้รับคะแนนโหวตน้อยที่สุดและจะต้องออกจากบ้านไปในวันนี้ สำหรับนักล่าฝันคนสุดท้าย ที่จะได้ไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้แก่ V9 เบนซ์ครับ นั่นหมายความว่า V1 น้องแพรวได้คะแนนโหวตน้อยที่สุดและต้องออกจากการแข่งขันไปในวันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
เมื่อกี้เราเห็นใน VTR นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งนะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นหันไปคุยกับเพื่อน
อ่า
พูดว่าอะไรบ้างคะ
ก็บอกว่าวีคหน้าแพรไม่อยู่แล้ว ต้องทำให้สุดค่ะ
ร้องไห้ไหม
แล้วก็ ไม่ร้องค่ะ
ดูดิหน้าตาไม่ร้อง
ไม่ร้องใช่ไหม
ไม่ร้องเลยค่ะ
เลยดูดิเขาไม่เคยร้องเลยนะพี่โป๊ตอยู่ในบ้านอ่ะ
ทำไมล่ะคะไม่เสียใจเหรอน้องแพรวไม่เสียใจเหรอ
หนูไม่เสียใจค่ะก็คิดว่าที่ผ่านมา 11 วีคคือหนูเต็มที่กับทุกวีคเต็มที่กับทุกวัน แล้วก็ คือมันได้อะไรมาเยอะค่ะ 11 วีค
ทำได้ดีแล้ว
หนูใช่ค่ะ หนูภูมิใจทุกวีคเลยที่ทำไป ถึงบางวีคอาจจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็แบบเต็มที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
หนูก็เลยไม่ได้อะไรแต่เสียดาย
จี้ พี่จี้รู้สึกว่าน้องแพรนี่เป็นผู้หญิงที่แกร่งมากไม่เคยงอแงเลย
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะอยู่กับผู้ชายที่เหลืออยู่สี่คน
เออนะเพราะว่าอยู่ในบ้านนี่ก็ต้องเหมือนกับนอนอยู่คน
โรงเรียนชายล้วน
ใช
เดียวใช่ไหม่
ก็
ไม่มีเพื่อนแล้วอ่ะ
หนูนอนคนเดียว2 คืนค่ะ อีกคืนนึงเล่าเรื่องผีกันก็เลย
อ้าว
ก็กลัว
ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
เล่าเรื่องผีแต่น้องก็ไม่กลัวเลยนะผู้ชายกลัวหมดเลย
โอ้โธ กลัวเปล่า
ผู้ชายกลัวหมดเลย
เอาเหรอ อ่ะถ้าเกิดอย่างนั้นเดี๋ยวไอ้เรื่องราวเหล่านี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันต่อในช่วงหน้าดีกว่านะฮะตอนนี้เดี๋ยวต้องเบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาใน
ได้
True Insider WEEKEND ครับ
กลับมาช่วงสุดท้ายของ True Insider Weekend นะคะเรามาพูดคุยกับน้องแพรวกันต่อค่ะ
ครับเมื่อกี้ค้างกันอยู่เรื่องผี
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นโดนผีหลอกเหรอ
ก็หนูว่าไม่น่าใช่ผีนะคะแต่พวกพี่ผู้ชายเขาบอกว่าใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อ่ะเล่า
<laughs>
เหตุการณ์ก่อนว่ามันคืออะไรคะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือตอนนั้น ครูเต๋าค่ะให้คิดบทละครวิทยุ
ค่ะ อืม
และคราวนี้พวกแพรก็เลยแบบว่า เอาเรื่องอะไรดี ก็ ตกลงกันว่าจะเอาเรื่องผีค่ะคราวนี้ก็มาคิดบทกันคิดไปคิดมา
อืม
มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กตรงตู้ Slurpee อะค่ะ แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไรค่ะ แค่แบบเฮ้ยเสียงอะไรวะอะไรแค่เนี้ยค่ะสักพักหนึ่งมีเสียงอีก ก็เลยแบบมองกันว่ามันไม่ใช่แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนมีพี่พูดขึ้นมาค่ะ น่าจะเป็นพี่โบ๊ทบอกว่าพี่ตากล้องไม่ได้ทำหรอกเพราะว่าเคยคุยกับพี่ตากล้องพี่ตากล้องเขาจะไม่แกล้งแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วคราวนี้
เชื่อเขาเหรอ
<laughs> อันนี้หนูก็ไม่รู้นะคะ แล้วคราวนี้ก็สักพักหนึ่งค่ะ คุยไปคุยมา ก็มีเสียงก็แก๊กๆอีกที่เดิมเลยค่ะ
มีหนูเปล่า
หนูก็คิดอยู่เหมือนกันค่ะว่าจะเป็นหนูหรือเปล่า
หนูมันจะไปกิน Slurpee เหรอเธอไม่กินหรอกมั้ง
โอ้แต่ว่าทางในบ้านเขามีอาหารเยอะแยะมากมายนะไม่แน่นะ
มันอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ก็อาจจะเป็น ผี
พี
ไม่แน่เหมือนกันแล้วยังไงแล้วไงต่อ
แล้วพอคราวนี้สักพักก็แก๊กปุ๊บกระดาษที่มันแปะตรงตู้ Slurpee อะค่ะ มันเป็นกระดาษอะไรหนูไม่แน่ใจอยู่ดีๆก็ร่วงลงมา
อันนี้แปลก
ใช่ค่ะ ใช่มันร่วงลงมาพอดี
เพราะมันแกล้งกันไม่ได้นี่ครับมันแขวนอยู่ใช่ไหมมันก็เห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันร่วงแบบร่วงพอดีตอนนั้นเลยค่ะ
แล้วใครกรี๊ดก่อน
หนูก็งงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่พี่มาเลยแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยแบบเหมือนจะไป
คือเสียอาการเลยใช่ป่ะตอนนั้น
ใช่ค่ะแบบหน้าไปแล้วหนูก็อะไรของพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวโอเค
ทุกคนก็วิ่งมา
ใน moment นั้นนะครับเรามีภาพ VTR มาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยกันนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วใครเป็นคนกระโดดกอดใครกันแน่นะครับเดี๋ยวเชิญไปขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้นี่ไง นี่วิ่งแหละวิ่งก่อนลูก
เดี๋ยวใจเย็น
อะไรหล่น
ๆก่อนเดี๋ยว
อะไรหล่น เห็นกระดาษได้ไหม มันหล่นมาได้ไงอ่ะ
ไหนอะไรกระดาษไหน
ไหน ตรงปลั๊กเห็นไหมนะตรงปลั๊กไปดูสิ
กระดาษอะไร
เนี่ยมันหล่นมาได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยว
ไอ้ลิ้ว
ใจเย็นๆก่อนสิ
แล้วนี่โมโหอะไรเนี่ย กลัวหรือโมโหเนี่ย กลัวหรือโมโห
เดี๋ยวดูก่อนกระดาษมาจากไหน
ไม่รู้ คือได้ยินเสียงมันหล่นเหมือนกัน
เว้ยแล้ว
ไอ้ลิ้วนี่
ช่างมันเถอะพี่
คือถ้าใจเย็นๆก่อนคือใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นๆนั่งลงไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวนี่มันกลัวมันโมโหเนี่ย
พี่เขาก็เปลี่ยนเรื่องของต้องทำเรื่องผีแหละ
ก็บอกว่าไม่ต้องทำเรื่องนี้
เรื่องผีแล้วกลัวไม่กลัว
กระดาษมันเป็นม้วนๆนี่
เปลี่ยนเรื่อง
มันหล่นได้ไงอ่ะได้ยินเหมือนกันมันหล่นมา แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
กระดาษอะไรวะอยาก
แพรเดินไปหยิบมาดูดิ มาเร็วเป็นกลัวด้วย
ดูผู้ชายบ้านนี้นะคะ ดีดี
มันหล่นจากไหนวะ ก็ใช่ไง
ไม่รู้
เฮ้ยมันคืออุ้ย ตาย
ไปประวัติเครื่องนี้
อ้าว
มันโทรติดอยู่ตรงนี้
อ๋อ แล้วทำไมมันเพิ่งหล่นวันนี้อุ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวแล้วมันมีกาวข้างหลังใช่ไหม
มั้ง มี
อ๋อมันเพิ่งเสื่อมเมื่อกี้
มันติดตรงไหน
ไม่รู้ ติดสักที่อ่ะ
ตรงนี้แล้วมันร่วงมาตรงนี้
เกินไป
เราก็ไม่รู้
แล้วอยู่มา70-80 วันไม่ร่วงร่วงวันนี้
มันตลกเนอะ
ใช่ค่ะตลก
สรุปว่าครับคุณผู้ชมถ้าจะมีผีก็คงจะมีผีปลอบเนี่ยแหละคือปลอบพี่ๆเขา อยู่ข้างหน้าเขาหมดเลยเป็นผู้ชายตัวเบ้อเร่อเลยดันน้องออกไปข้างหน้า
แมนมาก
แปลกดีเนาะจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไร นะเป็นแค่กระดาษ
ใช่ค่ะไม่มีอะไร
แล้วหนูไม่กลัวเลยเหรอ ทั้งๆที่จริงๆแล้วในบ้านเนี้ยอะต้องขยายนิดนึงนะครับคุณผู้ชมคือจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆรุ่นก็จะมีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะครับว่ามันมีอะไรแปลกๆเคยเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันไอ้เรื่องลี้ลับแบบนี้ตอนนั้นเราไม่เอะใจนิดนึงเลยเหรอว่า
ค่ะ
เอ้ยหรือมันจะใช่หรือมันแค่กระดาษอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ตกใจเหมือนกันค่ะที่มันร่วงลงมาตอนนั้นพอดีแต่คือแบบ ตอนนั้นหนูก็แบบพี่ใจเย็นๆก่อนดีไหมอะไรเงี้ยทุกคนแบบกลัวกันมากอะไรเงี้ยหนูก็เลยไปใช่ไหมคะแล้วพอคราวนี้พอเห็นว่ากระดาษมันร่วงจริงๆหนูก็เอาแล้ว มาเรื่องแล้ว แล้วหนูก็ปวดฉี่หนูก็เลยบอกพี่เขาว่าพี่พาหนูไปเข้าห้องน้ำหน่อย
อ้าวกรรม
กากลัว
สรุปว่าก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละ
กัน
ไม่คือ
แต่กลัวน้อยกว่าเขา
โห
ใช่ต้องไปเข้าห้องน้ำคนเดียวไงคะก็เลยแบบห้องน้ำผู้หญิงมีคนเดียวมันกว้างอย่างเงี้ยหนูก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
แบบ
ให้พี่เขาไปยืนรอข้างหน้า
ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าให้เขาไปยืนรอในห้องน้ำเคยตรงข้างหน้าค่ะ
อ๋อ
ที่น่ากลัวที่สุดก็คือผู้ชายสี่คนเราเป็นผู้หญิงคนเดียวรู้สึกยังไงบ้างเหรอคะไม่กลัวเหรอ
ตรงอ่างน้ำ ก็ ไม่หนูไม่กลัวนะคะแต่รู้สึกไม่ค่อยชินมากกว่าที่แบบต้องอยู่คนเดียวในห้องน้ำในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอนคนเดียวด้วย
ใช่แล้วก็แบบ เคยมีเป็นหญิง อะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวนี้แล้วก็อาทิตย์หนึ่งต้องอยู่คนเดียว
ให้พี่เขา ไปรอที่หน้าห้องน้ำแล้วคิดว่าถ้าเกิดเจอผีในห้องน้ำพี่เขาจะช่วยเหรอ
หนูก็เอาความสบายใจก่อน
นี่แค่กระดาษเนี่ยยังวิ่งแบบว่าดันเราอยู่ข้างหน้าเลย
หนูก็คิดแล้วเขาคงวิ่งไปก่อนอะ แต่ก็สบายใจกว่าไงคะใ
อุ่นใจว่างั้น
แล้วตอนนอน
ช่อุ่นใจ
เถอะ
คนเดียวล่ะหนูไม่กลัวเหรอคะ
ตอนนอนคนเดียวอันนั้นยังไม่มีเรื่องนี้ค่ะพอเรื่องนี้เกิดแล้วหนูก็เลยไปนอนกับเขา
เอาสุดท้ายก็เป็นคนที่สรุปว่าครองสติได้ดีกว่าเขาเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณพ่อของน้องแพรวดีกว่านะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าคุณพ่อขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อหน่อยนี่ อยู่ด้านข้างนี่นะครับนี่
อันนี้แฟนคลับแพรหรือแฟนคลับพ่อคะเนี่ย
จริงๆเมื่อกี้พูดคุยกันหลังไมค์เนี่ยนะคุณพ่อพูดอะไรแฟนคลับก็กรี๊ดด้วยนี่นะฮะมาทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณย่าเลยนะครับคุณพ่อสวัสดีอีกทีนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
คุณย่าสวัสดี
สวัสดีครับ
คะ
นะครับคุณย่าครับ น้องแพรวตอนเด็กๆเป็นยังไงฮะ
ตอนเด็กๆผมไม่ค่อยได้เห็นน้ำตาเลยนะครับเท่าที่จำได้ว่ามีน้ำตาอยู่คราวเดียวที่เห็นก็คือว่าไปเกาะรั้วนะครับข้างๆบ้านแล้วคราวนี้รั้วเขาทำไม่ดีอะฮะมันก็ไม่มีแกนกั้นใช่ไหมครับ
ช่วยเล่านิดนึง ครับ
รั้วเหล็กทั้งดุ้นเลยนะฮะมันล้มลงมาทับหัวนะครับ
โอ้
โอ
แล้วก็ร้องไห้นอกจากนั้นผมยังนึกไม่ออกเลยว่าร้องไห้ตอนไหนบ้างไม่ค่อยได้สัมผัส
้ ซนไหมฮะตอนเด็กซนไหม
น้ำตา ไม่ค่อยสนนะครับเป็นเด็กที่รู้จักอะไรเป็นอะไรตั้งแต่เด็กละไม่ร้องไห้ไม่งอแงเลยนะครับแม่เขาเลี้ยงง่ายมากเท่าที่
โอ้
ค่ะ
ผมสัมผัสนะฮะแต่ว่า
โหดีจังเลย
ไอ้ความดีความชอบนั้นยกให้แม่เขานะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า คือ แม่เขาเป็นต้นแบบที่ดีอ่ะแต่ผมนี่ไม่ใช่ต้นแบบที่ดีนะครับ
<laughs>
คือแต่เขาจะได้ในสิ่งที่แม่เขาเป็นอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้มาเยอะเขาก็เลยออกมาเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นอยู่ในบ้านนั่นแหละครับนั่นคือตัวเขาเลย
ได้ ค่ะ
แต่อาจจะนิดนึงก็คือว่าผมว่าเขาไม่ค่อยหลุดกรอบไปหน่อย
อืม อืม
คือจริงๆแล้วเขาจะมีลูกบ้าอะไรมากกว่านี้เยอะแต่พออยู่ในบ้านอาจจะเก่งหรือเปล่าผมไม่รู้
พ่อไม่เป็น แล้วคุณพ่อไม่เป็นห่วงเหรอคะลูกสาวไปอยู่ที่บ้าน AF อะค่ะ
โอ้โหเขามีกล้องอยู่ตั้งไม่รู้กี่ตัวครับ ไม่เคยต้องกลัวเลยครับ
<laughs> ไม่ห่วงอะไรเรา อาหารการกินก็มีเพียบ
ใช่
ใช่
ใช่ฮะกลัวอย่างเดียวฮะกลัวว่าตอนแรกกลัวว่าจะไม่ได้ไปเลเซอร์หน้าอาทิตย์หน้าเห็นว่าบอกว่าถ้าอยู่ต่อไปถึง week final จะไปเลเซอร์ฟรีให้ผมก็เลยกลัวว่าเอ๊ะถ้าออกแล้วนี่จะได้เลเซอร์ฟรีหรือเปล่า กลัวอย่างเดียวตอนนี้
<laughs> คืออะไรฮะเลเซอร์คือ
คือเลเซอร์สิวหน้าครับ
อ๋ออุ้ยเดี๋ยวก็ไปทำได้
และคุณพ่อกับคุณแม่นี่เลี้ยงน้องเป็นไงบ้างคะ
จริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้เลี้ยงเท่าไหร่ตอนเด็กนะครับแต่มาเลี้ยงโตขึ้นมาหน่อยแล้วฮะก็แต่ว่าเท่าที่ผมฟังจากแม่เขาเป็นคนที่เลี้ยงง่ายมากมากมากเลยครับไม่มีแบบ
อืม
ไม่ค่อยเหมือนเด็กทั่วๆไปนะฮะเลี้ยงแบบไม่มีหนึ่งไม่มีร้องไห้ไม่มีงองแงพูดรู้เรื่องอะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับ
อืม อืม
เป็นเด็กดี
ดีเนาะ
โชคดีเนอะ
อย่างนี้สบายเลยนะครับ
อ๋อแต่สิ่งหนึ่งที่เขาชัดเจนเนี่ยเขาขี้เหนียวนะครับ
แล้ว
ขี้เหนียว
เอ้าจริงๆเป็นลักษณะนิสัยที่ดีมากเลย
ดีเกียรติตา
ขี้เหนียวประหยัด
มากเลย
ผมซื้อของอะไรเนี่ยเขาจะว่าผมอยู่เรื่อยเลยเขาจะบอกว่าผมเนี่ย
อ่า
<coughs> ไม่ใช่ว่าคนเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาว่าผมนะฮะไม่ใช่ว่ามีตังค์อย่างเดียวที่จะซื้อของได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องโง่ด้วยนะครับอะไรแบบเนี้ยเวลาผมไม่รู้จะพูดไง
และ
เอา
เลย
คุณพ่อซื้ออะไรอะครับ
ซื้อแบบของที่มันแพงๆหน่อยครับที่มันเขาเรียกว่าที่มันฟุ่มเฟือยฮะที่มันไม่เช่นนาฬิกา
อะไรบ้างอะไรบ้าง
อะไรแบบนี้ครับนาฬิการถมอเตอร์ไซค์
แต่คุณพ่อเป็นคนซื้อมอเตอร์ไซค์นะที่
ที่มัน
อ้าว
รู้นะ
นะครับ
ก็มันเป็นเหมือนกับ Big Boy Toy อ่ะ
อ๋อ
เข้าใจนะผมเข้าใจอารมณ์คุณพ่อนะ
คุณพ่อคะคุณพ่อภูมิใจในตัวลูกไหมคะ
ครับ โอ้ภูมิใจมากๆเลยครับตอนแรกพี่ไปออดิชั่นที่เชียงใหม่นะครับผมยังบอกเขาเลยว่าจะไปทำไม เพราะว่าไปก็ต้องไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปเพราะว่าผมไม่รู้ไงว่าเขาจะมีความสามารถแค่ไหนยังไงใช่ไหมฮะผมก็บอกว่าผมก็ลาไปวันเดียวพอคือตามใจอ่ะคือแบบว่าอะไรขอไปทีแล้วกันไปก็ไป
ค่ะ
คือไปให้ตามที่พ่อให้ลูกใช่ไหมครับแต่ผมก็ไม่คิดว่าวันที่สองจะได้ ผมเลยต้องโทรมาลางานต่อเพื่ออยู่วันที่สอง
อ๋อ
พอวันที่สองผมก็คิดว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับบ้านละ
อ่า
ก็ยังไม่คิดว่าจะไปกรุงเทพอ้าวอะไรวะเนี่ยผมยังงงเลยมากรุงเทพได้ไงเนี่ย
ค่ะ แล้วคุณพ่อนี่ลายาวเลยเหรอคะ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับมันคนละช่วงนะครับตอนนั้นที่ออดิชั่นใช่ไหมฮะแต่พอมากรุงเทพนี่ผมมาเสาร์อาทิตย์มันก็ไม่เกี่ยวกับงานใช่ไหม
หนึ่งวี 11แล้ว ค่ะ
อ๋
ครับ
ค่ะ
อครับ
โอเค
ประมาณนี้ครับก็เลยภูมิใจมากเพราะว่าไม่คิดว่าคือหนึ่งก็คือเราไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการร้องเพลงมาเลย
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะอยู่ๆก็ผมเคยเห็นเขาร้องเพลงตอนม.1
ค่ะ
แค่นั้นเองที่ร้องงานโรงเรียน
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ร้องโรงเรียนมาเรื่อยๆก็แค่นั้นเองแต่ไม่คิดว่าจะการร้องโรงเรียนแค่นี้แล้วมันจะพัฒนามาสู่ไอ้ AF อะไรนี้ได้
เข้ามาถึงรอบลึกๆเลยนะ
ใช่11วีคแล้ว
ใช่
โอ้งงมาก
ใช่
ฮะ
ครับ
อ่ะเยี่ยมจริงๆนะฮะ นั่นก็คือ ความเห็นจากคุณพ่อนะครับ แล้วก็มีคุณย่ามาให้กำลังใจด้วยรวมไปถึงน้องจูน้องเบนหญิง
มาอีก
ที่วันนี้ก็มารับเพื่อนนะครับ
วิกนี้
เป็นขาประจำของเรานะฮะอยากจะพูดอะไรกับเพื่อนหน่อยไหมคะ
ไปจังเลย
โกหกหรือเปล่า
โกหก
วันนี้จะให้เพื่อนพาไปเลี้ยงข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ทั้งคู่ก็มากันนะครับ เป็นขาประจำอ้าวแฟนๆสักหน่อยนะฮะแฟนๆนะครับ อยากจะให้กำลังใจอะไรกับน้องแพรวบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ไมโครโฟนกำลังเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวช่วยส่งนิดนึงนะฮะโอเค ขอตัวแทนนะครับ พูดอะไรสักนิดนึงครับ
ก็ถ้าน้องแพรวนึกถึงแฟนคลับจะนึกถึงเพลงอะไรให้แฟนคลับคะอยากร้องเพลงอะไรให้แฟนคลับ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าไปว่าไปว่าไป
เพลงไม่เสียใจที่รักเธอค่ะ
ไม่
คือเพลงนี้หนูตั้งใจจะให้พวกพี่ๆอยู่แล้วค่ะใช่
เอาไหมเอาสักท่อนไหม
จะมีแค่เธอคนเดียวคนนี้ได้ยินไหมมีเธอเท่านั้นตราบลมหายใจ ของฉัน มันจะหยุด สมมุติว่าในวันหนึ่งเราสองคนเปลี่ยนไป ยังไงชีวิตก็เคยได้ใช้ ทั้งหัวใจเพื่อรักใครคนหนึ่ง ซึ่งฉันเป็นสุขใจ
เอ้า อยากจะพูดอะไรกับแฟนๆหน่อยไหม อยากจะขอบคุณอะไรเขาบ้างเขาโหวตให้เรามาตั้งแต่ต้นเลยนะจนถึงรอบลึกๆแล้วอยากจะขอบคุณอะไรแฟนๆที่นั่งอยู่ที่นี่รวมถึงที่กำลังรับชมอยู่ทางที่บ้านบ้าง
ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ทางบ้านค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้แพรวคอยเชียร์คอยโหวตมาแชทกันมาคุยกัน ที่มาดูคอนเสิร์ตคือทุกกำลังใจแพรวได้รับหมดเลยค่ะแล้วแพรวก็ รู้สึกอบอุ่นมากที่มีทุกคนตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านจนถึงตอนนี้ คือมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยค่ะสำหรับเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่เคยมีอะไรตรงนี้เลยและอยู่ดีๆวันหนึ่งก็มีทุกคนมาคอยให้กำลังใจมาให้ความรักแบบนี้ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะที่ให้โอกาสหนูมาตั้ง 11 วีคมันเป็นอะไรที่หนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าหนูจะมาได้ไกลขนาดนี้แล้วก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานหนูด้วยนะคะหนูจะตั้งใจทำทุกอย่างให้เต็มที่แล้วก็ ทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังค่ะ
เยี่ยมเลยนะ
ขอบคุณ